สวัสดีค่ะมีอะไรให้ช่วยไหมคะ
สวัสดีค่ะ ค่า SEER คืออะไรคะคุณพี่
ค่า SEER ไขข้อข้องใจค่า SEER บนฉลากประหยัดไฟเบอร์ ห้า คืออะไรวันนี้เรามีคำตอบ มีอะไรจะบอกจะมาแชร์ trick ดีๆสำหรับท่านที่กำลังเลือกซื้อแอร์นะคะ มารู้จักกับค่า SEER กันค่ะสำหรับค่า SEER นะคะ จะอยู่บนฉลากประหยัดไฟเบอร์ ห้า ซึ่งค่านี้คือค่าประสิทธิภาพที่มาจากการคำนวณของกฟผ.ที่ใช้วัดความประหยัดพลังงานของแอร์หรือว่าเครื่องปรับอากาศชนิดอินเวอร์เตอร์นั่นเอง ซึ่งเป็นการวัดประสิทธิภาพภายใต้อุณหภูมิภายนอกที่เปลี่ยนแปลงตามฤดูกาลทำให้มีความแม่นยำมากยิ่งขึ้นจำง่ายๆเลยนะคะ ค่า SEER ยิ่งสูงค่ะจะยิ่งประหยัดพลังงานมากยิ่งขึ้นนั่นเอง
อ๋อ
ค่ะ จะซื้อแอร์สักตัวนะคะ อย่าดูแค่ฉลากประหยัดไฟเบอร์ ห้า นะคะ ให้ดูที่ค่า SEER ด้วยค่ะ อยากรู้ว่าแอร์แบบไหนเหมาะกับบ้านของเราอย่างไรค่ะ สามารถสอบถามกับพนักงานแต่ละยี่ห้อได้เลย อยากรู้ trick ดีๆแบบนี้อีกนะคะ กดติดตามกดถูกใจไว้ได้เลยค่ะ ครั้งหน้าจะมาแชร์ trick อะไรรอติดตาม มีอะไรจะบอกบอกทุกเรื่องที่เรารู้ให้คุณทราบ